เรื่องราวเช้านี้กับ
โยชิค่ะ
เฟโมค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเรื่องราวเช้านี้ เรื่องราวเช้านี้นะคะ บอกเลยว่าแขกรับเชิญที่มาเนี่ย คือสวยจนมีแฮชแท็กว่าแบบมาทำไม คือเวลาเขาไปไหนเนี่ย คนทั้งหมดจะแบบว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา แต่วันนี้เขามาเยือนบ้านนิสาแล้วนะคะ กับน้องโยและน้องเฟ
เย
ม
้
มาแล้วสองสาวที่มาคำว่าวอชิ
วาชิสด
เออ
เดี๋ยวต้องอยากรู้ด้วยว่าทำไมมันต้องเป็นคำว่าวอชิแต่ตามธรรมเนียมรายการเรื่องเล่าเช้านี้มากินข้าวบ้านพี่ ก็ต้องมีเมนูมาแลก
อันนี้หนูเอามาห่อกลับค่ะ ไม่ได้เอามาแลกค่ะ
<laughs>
ห่อกลับบ้านเพราะว่าอร่อยจัด
เอ้ย
เอ้ย
ยังไม่ได้กินเลย
อะไรดี
รอเล่นซี่โครงหมูหมักมา พร้อมที่จะให้มาม่าพี่สาวทอด
เป็นเมนูที่น้องโยชอบ
คือก็ก็ชอบก็เป็นคนแบบชอบแทะชอบอะไร แต่อันเนี้ยก็จะเป็นซี่โครงหมูที่ไม่ใช่ซี่โครงอ่อนน่ะ เพราะว่ามันหมดก็เลยถูถ่ายได้เป็นซี่โครงแข็งๆแทะมันหน่อย
อ่
อ่า
อ่า
าหนึ่งสองสาม
ตอนแรกเนี่ยจะเตรียมน้ำเงี้ยวมา แต่คิดว่าเครื่องน่าจะเยอะมากแล้วหม่าม้าจะแบบไม่เสร็จสักที ก็จะเป็นเรื่องราวบ่ายนี้ไป
เอออ๋อ
ก็เลยเป็นซี่โครงหมู
เออ เลิศอุ้ยวันนี้สองสาวสวยมาก เดี๋ยวจะมาล้วงเคล็ดลับด้วยว่าทำไมผิวมันออร่ากระจายฉ่ำขนาดนี้
นะเห็นไหมล่ะ
หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
งั้นฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเมนูวันนี้บอกเลยว่ามาเป็นแบบเส้นๆมีน้ำซุปอา
อุ้ยก๋วย่เตี๋ยวอะแม่
เอ้ยรู้ได้ไง มาโอ้ยอยู่กันแบบแน่นมากวันนี้ ต่อไปจะต้องขยายครัวถ้าจะมีรายการนี้
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญวันนี้เป็นไงคะ
น่ารักมากเลยสวยชอบอ่ะ
เนาะ มันตุ๊กตาทั้งคู่เลยอ๋อ
สวยใช่ เอาบาร์บี้มาเหรอ
เอ้ยมาวีเลย
บาร์บี้เหรอ
บะหมี่แล้ว
Barbie girl เดินมานี่ก็แบบแสงส่องเลยอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ดูสิออร่ามาก
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอ้ใช้อะไรอะลูก
สาวฟิโลเน่ค่ะมา
อ่า
โอ้ยละมุน
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
แล้ว ครีมอะไรล่ะคะ
วอชีค่ะแม่วอชี
เอ
อ๋อ
อ มีเอามาให้หมามาไหม
นี่ต้องเล่นละ
เอามาค่ะเอามา
ต้องเล่นละต้องได้มั่งละโอ้
ต้องสักหนึ่งแล้วนะแม่เนาะ
เอาต่อไปแม่พอกผิวทำกับข้าวตอนเช้า
โอ้ ผ่องจะได้ผ่อง
พอกชามทอด
อ่าวันนี้มีเมนูอะไรมาให้เด็กๆคะ
วันนี้มีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูก้อนนะคะบายหม่าม้าค่ะวันนี้
อ่าวันนี้ตื่นมาทำน้ำซุปตั้งแต่
จะได้กินแล้ว
ติด
โอ้โห
คือตื่นพอรู้ว่าโยชิกับน้องเฟรมจะมาคือ
ใช่
เห็นไหมล่ะแล้ว
ตื่นเต้นมากอืม
มันก็ต้องเคี่ยวไว้เนาะ
หนูมา
จะกลมกล่อมเนาะมาเนาะ
มันจะได้ ใช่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 เอาเอาอะไรมา
อันนี้เป็นซี่โครงหมูค่ะให้มามาทอดใช
เป็นสูตรน้องโย
โอ
มา
่
้
มาทอดให้หน่อยจะได้กิน
หมักเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
หมักเรียบร้อยแล้ว
เว้ยเครื่องเทศครบเครื่องดีจริง
ใช่อันนี้ก็คือให้แม่แม่ใหญ่พูนที่บ้านโขกให้เลยค่ะปลุกคุณแม่มาหมักเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะ
โดยก็จะมีนี่กระเทียมผักชีนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ basic basic นี่ค่ะ แล้วเราก็จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะพรุ่งนี้ก็จะพร้อมกินพอดี เย้
อ่ะงั้นมาทำไปเดี๋ยวเมาส์กับน้องไป
ได
ได
โอเค้
้
มาเตรียมกระทะทำเออได้แล้วปกติน้องโยทำอาหารเองไหม
ค่ะ อ่า
ไม่ทำค่ะ คือหนูรู้สึก
ไม่เดี๋ยว
คือให้แม่ใหญ่ทำ
ว่า ใช่ ให้แม่ใหญ่พูนที่บ้านทำเพราะว่าหนูอะเคยทำแล้วมันหลายขั้นตอนอะมันเหนื่อยอะเออให้แม่ทำเป็นส่วนใหญ่
มันเหนื่อย อืม
แล้วลูกเปมา
ทำบ่อยค่ะแม่หนูชอบทำกับข้าวกินเองมาก
เห็นอย่างนี้นะก่อนนางจะมาขายวอชีนางขายน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวใช่ค่ะเงี้ยวงามน้ำเงี้ยวเป็นไงอร่อยไหมคะพี่นัท
อืม อร่อยมากคือไอ้ดอกงิ้วคือเปื่อยฉ่ำฉันชอบมาก
มาใครก็ทำได้ค่ะแม่ดอกเงี้ยวไปฉ่ำอะแม่ไปทำน้ำพริกน้ำแกง
อ๋อ อ๋อโอเคแต่น้ำซุปอร่อยเราเป็นคนชอบกินดอกงิ้วไง
อ๋อ
เออแล้วจะมีโอกาสได้กินอีกไหม
ได้กินถ้ามีนะอยากกินเดี๋ยวทำส่งมาให้น่ะ
คือช่วงเนี้ยเขาไม่เหลือเวลาเขาเอาเวลาไปแพ็ควอชีวันละสองพันบ้าน
ว้า
เอ
ย
อ
โอ้เก่ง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 
แม่เชื่อแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
เรื่องจริงงั้นเดี๋ยวเราให้หม่าม้าเนี่ยทำไปก่อนแล้วมาดูขั้นตอนว่าไอ้บะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูก้อนของชีเนี่ยจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะได้ทอดซี่โครงออกไปให้ด้วย
อ่า
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
มามาตั้งน้ำมันแล้วนะไป
ไป
ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยเนี่ยซี่โครงท่าทางนะเครื่องเทศถึงมาก
ค่ะแม่
หอมจริงตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะเดี๋ยวทอดออกไปกินกับบะหมี่ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
คือจะบอกว่าซี่โครงหมูหมักแบบเนี้ยเวลาหมักเขาก็จะใส่พวกสามเกลอใช่ปะมันก็จะมีกระเทียมพริกไทยมีรากผักชีใช่ปะแต่ว่าจะบอกว่าเวลาหมักแบบเนี้ยห้ามหมักแช่ตู้เย็นไว้เกินสองวันนะไม่งั้นมันจะเป็นแหนมหลายคนบอกว่าอุ๊ยหมักซี่โครงหมูแต่ได้แหนมแทนคือมันเป็นแหนมอยู่แล้วเพราะว่ามันมีกระเทียม
ใช่
มันจะเปรี้ยวเลยเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวมันจะเปรี้ยวเลยมันไม่ได้บูดนะมันคือการหมักถ้าใครที่ชอบกินแบบซี่โครงแบบแหนมซี่โครงทอดอะไรเงี้ยก็หมักแบบนี้แหละแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ สองสาม วันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยเอามากินมันก็จะแบบมีรสเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้บูดนะ
หมี่เกี๊ยวของม้าต่างจากหมี่เกี๊ยวธรรมดาทั่วไปยังไงคะ
อ๋อมันไม่ต่างกันมากหรอกต่างกันตรงที่ว่าวัตถุดิบอะเราใส่เยอะกว่าเราชอบอะไรเราก็ใส่ไปเยอะหน่อยเติมไปเยอะหน่อยและยิ่งมีแขกของนัทมานะม้ายิ่งใส่ใจในการทำมากยิ่งขึ้น
หมี่เรามันยังไงบ้างคะม้า
นี่มีไข่นะคะมีไข่เลยมีไข่เก่ามันก็จะทำให้หมี่อ่ะมันมีความแบบเด้งดึงเออแล้วแบบว่ามันกินจะอร่อยนี่เราก็ต้องมาล้างน้ำล้างเอาแป้งออกก่อนนะคะ
โอ้
โอ้
อย่าพึ่งยังไม่หมด
ว้า
อะไรคะมา
ว
หมูซี่โครงทอด
โอ้โห เอางี้นะ
กินมากเลยอ่ะ
จุกจุกเป็นไง
จุกจุกจริง
แล้วปูใหญ่มากคิดว่าขากบเนี่ยที่ร้อยเอ็ดอย่างนี้เลยนะคะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
ขากบเหรอ
ใช่ลองกินดูมันจะเหมือน
ได
ๆเอ้อ
เออ
ก็คือวันนี้วอชิมาที่ก็ต้องจัดเต็มเคยกินบะหมี่ที่มันจึ้งใจอย่างนี้ไหมลูก
ค่ะ
ยังค่ะยังไม่เคยกินพี่นะแบบตอนนี้อยากซดน้ำมากๆแล้วตอนเนี้ย
คือถ้วยเนี้ยกี่พันถามแค่นี้แหละ
จริง
มาเริ่มกินเลยดีกว่านะแล้วให้น้องๆเล่าว่าเป็นยังไงมั่งบะหมี่นี่ก็จะเป็นบะหมี่ไข่นะคะแล้วในท็อปปิ้งเนี่ยก็จะมีทั้งคอหมูย่างมีเกี๊ยวกุ้งมีเนื้อป
ค่ะ ใหญ่มากู
นะฮะมีหมูกรอบเยอะจัง อุ้ยนัวนะเจ๊
ใหญ่มาก
แต่พี่เฟรมอะเขาเป็นคนที่ทำอาหาร
เออให้เฟรมรีวิวแบบในฐานะคนทำอาหารดีกว่า
ไม่แล้วแล้วคือเวลาไปกินข้าวกับนางอะอันไหนที่ไม่อร่อยอะนางจะไม่กินต่อเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงแล้วรอดูว่าหมดไหม
แล้วเฟรมวางช้อนแล้วอะ
เฟรมอิ่มแล้วหรอ
ไม่อร่อยมากอันนี้อร่อยมากค่ะคือ
ถ้านางพูดว่าอร่อยมากคืออร่อยจริง
จริงๆอ่ะพี่เป็นคนชอบกินบะหมี่เกี๊ยวมากแล้วก็แบบว่าจะมีร้านประจำตรงสีลมตรงอะไรอย่างเงี้ยมาก็ต้องขับรถไปจีจะเป็นแบบว่าโอแฟชั่นคือใช้แอปสั่งอาหารออนไลน์อ่ะไม่เป็นซึ่งขับไปเองห้าสิบนาทีขับกลับมาจนนั้นแบบมาไม่ต้องนางก็บอกเอองั้นเดี๋ยวนางจะทำเองก็เลยเป็นที่มา
แล้วเหมือนไหมคะเหมือน
ไม่เหมือน แต่ว่าอร่อยอีกแบบแล้วเราก็จัดเต็มได้เราทำเองกินเอง
<laughs>
คือภาพรวมอร่อยเพราะเวลาหนูกินอ่ะหนูจะชอบตักเป็นคำ
อ๋อ
บะหมี่ปูผักแล้วก็กินทีเดียวอะไรเงี้ย
ตอนเด็กมีใครเป็นแบบนั้นไหมคือชอบเก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง
กินสุดท้าย
เวลากินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ย
อ่า
มีป่ะอันไหนเล่าเล่า
หนูมีก็จะเป็นลูกชิ้นบ้างถ้าจะเป็นหมี่เกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวตอนเด็กก็จะเก็บเกี๊ยวไว้กินทีหลังเลยแต่เดี๋ยวนี้เกี๊ยวเยอะขนาดเนี้ยก็กินได้ตั้งแต่คำแรกเลยค่ะ
อืม
ไม่แต่ของหนูจะกินก่อนเพราะว่ากลัวคนแย่ง
อ๋อ
อ๋อ
หนูเคยโดนปกติก็จะเก็บไว้กินตอนท้ายแต่พอเก็บไว้มากๆเข้าอ่ะเขาจะคิดว่าอ้าวไม่กินหรอขอได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะแบบกินไปแล้วเราด้วยความที่เกรงใจเออกินสิอะไรเงี้ยแต่ในใจคือแบบ
อืม
อืมจะเก็บไว้นะ
<laughs>
อยากเก็บตั้งนาน
เออ
หลังๆก็คือกินก่อนเลย
อืม แกงพี่เขาจะมี step ในการกินรีวิวอาหารถ้าเป็นเอแคร์มันจะหืมหืมหืม
อืม
นั่นพี่ก็จะเป็นอีดอกอร่อยปะเนี่ยแป๊บนึง ว้าเลิศอันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เออ <laughs> แบบนี้เลยใน YouTube
อ่ะถ้าเป็นสไตล์โยชิกับเฟรมวอลเวลาเจออาหารเลิศจะให้คนดูรู้สึกว่าเลิศอร่อยเนี่ยทำไงอ่ะถ้าเป็นสไตล์โย
คือถ้าหนูเป็นหนูจริงๆอ่ะคนจะทักว่ามึงอร่อยจริงปะนึกออกปะแต่เราอะอร่อยนะบอกอุ้ยมึงอร่อยมากสักพักมึงอร่อยจริงปะเนี่ยคือหน้าเราแบบอร่อยแต่ไม่ได้
อ่าอ่า
ไหนลองทำให้ดูหน่อย
ออกขนาด
อร่อยปะโย
อืม อร่อย
เหมือนไม่อร่อย
ใช่
แต่จริงๆอร่อย
แม่จะวิ่งไปร้องไห้แล้วนะ
อร่อยจริง
อ่ะพี่เฟรมนะคะ
หนูจะเป็นอย่างเงี้ยสมมติ หืม อร่อยมาก อร่อยมากอย่างเงี้ยคือจริงๆอร่อยมากจะพูดคำว่าอร่อยมากเนี่ยซ้ำ
ถ้าถ้าถ้าเจออะไรอร่อย
อ่า อ่ะพี่โยคอหมูย่างเป็นไงคะพี่ลูกโย
อร่อยค่ะ
แค่นั้น
ใช่
คือยายโยห้ามทำรายการรีวิวอาหารเลยอ่ะนึกออกปะเพราะว่าแบบคนดูรับรับรู้ไม่ถึง
คือเราเราไม่รู้ว่าแบบมันต้องเป็นยังไงของหมูย่างมันต้องนุ่มระดับไหนอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็กินได้หมดอะไรที่มันถูกปาก
ๆอืม อืม
มารายการอาหารน้อยอยากรู้ว่าเมนูสุดโปรดเลยถ้าแบบว่าต้องกินเมนูนี้ไปตลอดชีวิตจนตายอ่ะจะเลือกเมนูอะไร
ส้มตำ
อ้าวสาวอีสาน
แมนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเหมือนเป็นกิมจิอะถ้า
อืม
อืม
คนเกาหลีอะจะชอบกินกิมจิกับอาหารอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหนูอะหนูรู้สึกว่าถ้ามีส้มตำคือเมนูนั้นอะวันนั้นมื้อนั้นอะอร่อยละเหมือนเรามีอะไรแบบมาตัดถ้ามีส้มตำก็คือสบายใจ
อืม
อืม
โซเดียมฉ่ำ
อืม
ลูกเปรมอะฮะ
ข้าวมันไก่เป็นเมนูที่แบบว่าหนูชอบกินแล้วก็กินได้ตลอดอะไรเงี้ยถ้าเจอก็อร่อย
เพราะว่า ขอโทษนะยืนดูหุ่นหน่อยคือคนที่บอกว่าพวกที่กินข้าวข้าวกินข้าวมันไก่จะอ้วนหรือเปล่าดูหุ่นหน่อย
ไม่หนูชอบกินข้าวมันไก่มากกับกับอาหารที่มันมีแบบน้ำจิ้มอะไรเงี้ยจะชอบ
โอ้โหคนที่บอกกินน้ำจิ้มบวมโซเดียมโอ้โห
หมูกระทะ หมูกระทะ
ดูหุ่นหน่อย
หมูกระทะนี่คือต้องตลอดชีวิต
โอ้โห
คือชอบกินมากหมูกระทะ
จริงๆ หนูชอบกินหมูกระทะมากเปิ้ล
คือชอบกินขนาดแบบไม่คุยกับใครเลยเฮ้ยพี่เฟรมเขาเป็นอะไรเขาไม่คุยกับใครเลยเขาแบบเดินจัดแจงปุ๊บปุ๊บหมูมาเสิร์ฟปุ๊บวางแล้วก็ตัวเองก็ไปเดินตักตักตักผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงเริ่มชวนคุย
เพราะว่าอิ่มแล้วเริ่ม
หนูได้กินละ
เริ่มเริ่มแบบมีอะไรในท้องแล้วอะไรเงี้ยคือนางไม่คุยกับใครเลยคือแบบหนูเพิ่งเคยเห็นอะ
อิ่มแล้ว อ่า
อืม
ไม่คุยกับใครเลยจริงๆนะ
แล้วเป็นคนโมโหหิวไหม
แบบใหม่
เป็น
เคยโมโหหิวสุดขนาดไหนน้องโยกับน้องเฟรม
ก็ด่าไปหมดทุกอย่างแบบวีนไปหมดอะแม่จนแบบว่าเนี่ย
คือหน้าตามันน่ารักอะ
ไม่ล่ะ
ไหนวีนเวลาโมโหหิววีนยังไง
อุ๊ย
เอาสุดเลยนะ
ลองวีนพี่นัทสิลองวีนพี่นัท
สามสองหนึ่ง
โอ๊ยบอกว่ารายการถ่ายเช้าสิบโมงมาถึงเนี่ยเที่ยงได้กิน
อันนี้วีนหรือบอกเล่าลูก
<laughs> เนี่ยเที่ยงเพิ่งได้กินแม่แล้วหนูอะมาจากบางใหญ่ขับรถมาสองชั่วโมงมาถึงยังไม่ได้กินเนี่ยโมโห
อันนี้กลัวยัง
ไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหม
<laughs> มันน่ารักอ่ะ
แบบ feel บ่น feel บ่น
เออเปลบนแล้วพี่โยเคยโมโหหิวไหม
feel บ่น
เคยปะคือหนูรู้สึกว่าก็เคยแต่จะโมโหแค่กับ
กับพี่
พี่
อ่า
ฮาร์ดผู้จัดการ
หาคนอื่นก็จะไม่
อ่า
อันไหนเล่าเล่า
กล้าวีนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็จะชอบแบบ
โมโหขนาดไหนอะ
บางทีนางขับรถอยู่อย่างเงี้ยขับรถมาก
เออ
เราโมโหหิวแล้วไม่ถึงจะดี
เออโมโหคือแบบ
เออ
ขับรถดีๆขับรถดีๆคือหิวอย่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยบางทีหายใจก็ผิดคือโทษทุกอย่างไปเลยจนแบบได้กิน
เออ เออ เออ
แล้วพอกินปุ๊บ
ก็รู้สึกเย็น เย็นลง
เย็นลง
หันไปคุยพี่ฮาร์ดว่า
อร่อยเนาะเออเป็นเราไปไหนต่อ
เออ เออ
อะไรอย่างงี้
แต่ผู้จัดการเป็นถังขยะจริงๆนะหนูก็วีนก็วีนกับผู้
จริง
อุ๊ยโทษนะคะขอเรียนเชิญผู้จัดการดิฉันค่ะ
จัดการเหมือนกัน อ่ะเห็นไหมวีนไหมคะ
ดิฉันเป็นถังขยะให้ผู้จัดการนะคะโดนด่านะคะ
ฉันด่าเจ้านายค่ะ
อ่ะสมมติ
หรอ
จบ
พี่นัทบอกว่าพี่วีขับรถดี
วีขับรถ มาพี่หิว
เขาขับผ่านไม่ใช่หนู
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยโมโหโมโหอย่างงี้
ก็คงจะไม่ได้วีแล้วแหละชีวิตนี้ถ้ามีผู้จัดการแบบเนี้ยไม่ได้วีละ
อ่ะเรามาลองชิมนี้ดีกว่าอุ้ยเมนูของลูกโย
แม่ใช้มือได้เลย
ทำไมหนูชอบกินซี่โครงหมู
หนูรู้สึกว่ามันกินได้ทุกวันน่ะเพราะหนึ่งเลยมันเค็มอืมแล้วหนูเป็นคนชอบกินเค็มกินกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
บางคนติดเค็ม อืม
อืม
แล้วมันสามารถกินกับเมนูอื่นได้ด้วยก็เป็น feel นั้นกินได้กับหลากหลายเมนูแล้วก็ชอบกินเค็ม
อ่ะ เป็นไงพี่เฟรม
อร่อยมากอร่อยมากจริง
อืมคือไม่อยากเชื่อว่าโยจะหมักเองแบบคือนึกภาพน้องโยทำอาหารไม่ออกอ่ะคือเหมือนคนทำอาหารไม่อร่อย
หนูไม่ได้หมักเองแม่หมักให้
อ๋อจบ มาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
มาฟัง feedback เหรอฮะ
อ่ะเป็นยังไงมั่งคะพอกินได้ไหม
สมกับคำล่ำลือเรื่องราวเช้านี้
อร่อยมาก
โอ้
ค่ะ
จริงๆค่ะแม่
ก็ต้องดูก่อนนะว่ากินหมดไหม
ได้
รู้มา
อ่าเพราะเท่าที่
อันนี้มาครึ่งละ
คือชามที่มาทำให้ทุกคนน่ะมันใหญ่มากแล้วดูตัวน้องสอง
เล่าเล่ามา
จริง
คนตัวแค่นี้
บะหมี่สามก้อนนะคะเนี่ย
ก็เห็นบอกว่ามาไกลแล้วหิวมากเดี๋ยวจัดเต็มจัดหนัก
เลิศเลิศขอบคุณขอบคุณมาม
ค่
อืมเรากิน
อ่
ะกิ
ให้เกลี้ยงเลยค่ะ
า
นกันให้อร่อยนะค
แม่
อร่อยมากค่ะหมา
ะ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่
ค่ะ
ไม่อยากรู้ว่าสองคนเนี้ยรู้จักได้ไงจนเป็นตำนานคำว่าวอชิคือเขาบอกว่าพวกแกเลือกคบเพื่อนถ้าใครไม่สวยระดับแบบว่า
คือ
beauty standard จะไม่ได้อยู่ในแก๊งก็เลยเหลือกันแค่วอชิ
ใช่เพราะว่าเราจะมีใบสมัครเลยว่าจริงๆควรที่จะมีแบบนี้ส่วนสูงเท่านี้แล้วก็ไข่เอวมากกว่ายี่สิบเจ็ดเราจะคัดออกจากกลุ่มก็เลยมีค
อืม
โอ้โหแก๊ง
บกันอยู่แค่นี้
mean girl
Mean Girl สุดๆรอเล่น
อ่ะดีๆทำไมถึงแบบคบกันแต่คนสวยอยู่ด้วยกันสองคนดูอย่างพี่สิพี่คบกับวิทูลอย่างเงี้ยนึกออกไหม
หนูไม่ได้คบกับพี่นันนะ หนูอยู่แก๊งนี้ค่ะ
หนึ่ง อ่ะสมมติอย่างคนนี้มายื่นใบสมัครได้ไหม
อยู่วิเฟรม
หนูอยู่แก๊งนี้แก๊งเอลยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเป็นเป็นมุมข้างนะ
ก็จะ ไม่งั้นต่อไปถ้ามันปกติวอชิก็จะกลายเป็นวอชิทูล
วอชิทู
ไม่สวยเลย
อะไร
วาชิวิ
วีวอชี
อ่ะถ้าวิวอชิได้
แก๊งเซตสวยวีวอชีอุ๊ยทำสีเพิ่มไหมหนู
ได้
สีเข้มนิดนึงเดี๋ยวพี่เป็นพรีเซนเตอร์เอง
ได้
เห็นไหมล่ะ
ได้เห็นไหมล่ะ
อาจับกรอกใบสมัครเลย
อ่า
ได้
เออ
คือพี่ต้องสมัครอีกเหรอ
ฟ้าแตก
ไม่ไปละ
ถามหน่อยว่ารู้จักกันได้ยังไง
คือหนูก็รู้จักผ่านๆเนาะตอนนั้น
อืม
อืม
น่ะแล้วเราก็ไปเจอกันตามงานงานแต่งบ้างงานวันเกิดบ้างถ่ายงานบ้างเวลางานวันเกิดพี่เฟรมไปหรือเปล่าเออเออเราอยู่ด้วยกันนะได้ได้น้องสาวก็จะอยู่ด้วยกันซะส่วนใหญ่ค่ะตามงานต่างๆเริ่มมีการนัด
เนี่ยฟิโลเน่ อืม
hang out กันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เฟรมเขาเป็นคนสนุกอะแล้วเราก็ชอบอยู่กับคนสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นพี่สาวที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็อัดฉีดเราตลอดแต่ก็ถ้าไม่ดีนางก็จะเตือนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยู่ด้วยเรา
อืม อืม
happy ก็เลยนัดไปเที่ยวไปกินข้าวกันบ่อยๆ
อืม
อ่า
อันนี้ในมุมของหนูนะ
อันในมุมของลูกเฟรมล่ะฮะ
เขาสวยเดี๋ยวก็ต้องตีสนิท
เออ
<laughs> ก็ต้องน้องสาวไปงานนี้ไหมโอเคพี่ไปด้วยพี่ขออยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็แบบแม่เชื่อเรื่องพลังงานไหมหนูเคยอยากจะอยู่กับเฉลิมศรีแล้วกับฮิวีแล้วแต่พลังงานหนู
อืม
drop หายไปเลยไป หิ้วหวีทีไรหนูหาย
ใช่แรงเราสู้เขาไม่ไหว
จริงหนูหายไปเลยก็เลยแบบว่าเออมีน้องโยที่แบบเออค่อยๆไปค่อยๆไปด้วยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่กับแม่หนูก็หายค่ะ
ดีแล้วลูก ไม่ หนูอยู่ตรงนี้มันเป็นพลังงานสวยดีแล้วลูกรู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> เอาดีๆเริ่มคุยกันมากขึ้นอ่ะก็ถ่ายพรีเซนเตอร์เปียโรเน่
อ่านางมาตอนห้าปีที่จำได้ อะไรทำให้เราคลิกกันแบบนิสัยใดๆที่ทำให้เราแบบเออชอบกันเฮ้ยเหมือนคู่จิ้นเลยอะ
เออพูดเหมือนจะพูดเหมือนน้องเขาเป็นแฟนกัน
เออ
แล้วจนสนิทกันจนกลายมาเป็นนี่
โอ้ย
วอชี มันยังไงนะ
ต่างคนต่างชอบลงผิวแม่หนูก็ถามว่าโยโยแกใช้อะไรอะไรโยก็บอกหนูใช้ไปเรื่อยแม่อะไรเงี้ยใช้ไปเรื่อยเลยชอบอันไหนก็จะใช้อันนั้นอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ชอบใช้เหมือนกันเพราะว่าชอบแต่งหน้าขาวก็เลยแบบเอองั้นเราลงมาทำไหมอะไรเงี้ยเพราะโยอ่ะเขาเคยทำแล้วครั้งนึงก็คิดว่าเขาน่าจะมีความรู้ในระดับหนึ่งว่าเออจะต้องประมาณนี้นะถึงจะดีอะไรเงี้ยก็เลย
อ่ะ อืม เออ อืม
สรุปมีไหม
<laughs> มีมีก็แบบว่าเนี่ยการใช้ไงถ้าไม่มีแกพี่เคาะตั้งแต่สูตรแรกๆแล้ว
ศูนย์
อ่
เออ
เออจริงเพราะว่าหนูอะชอบตั้งแต่สูตรแรกๆตั้งแต่ปีแรกๆแล้วอะไรเงี้ยแต่โยก็ว่าแม่หนูไม่ได้มันแห้งมันอะไรเงี้ยก็พัฒนามาเป็นวอชิ
า อืม
ตอนแรกคิดว่าการจะทำแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งอะคือเข้าไปที่โรงงานแล้วก็เอาสูตรสองสามสูตรของโรงงานมา test แล้วก็จะได้แล้วอุ๊ยฉันก็รวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่พอเข้าไปทำจริงๆอะหนูรู้สึกว่าอย่างที่พี่บอกให้คำแนะนำหนูว่าต้องทำอะไรในสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วซึ่งเราอะ
อืม
อืม
ชอบพอกผิวจริงๆเราเลยรู้ว่าเราอยากจะได้แบบเนี้ยถ้าเอาไปเราก็ไม่ใช้อยู่ดีเราอยากจะได้
อืม
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันซึ่งเป็นแบรนด์ของเราจริงๆอะไรเงี้ย
ซึ่งต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากตอนนี้ก็คือ่ขาดตลาด
จริงเหรอแม
แต่หนูว่า
คนหาซื้อไม่ได้เลย
เกินคาดตอนแรกคิดว่าคือขายได้เรื่อยๆก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่อยๆแบบเติบโตแต่คนทุกคนก็เหมือนให้ความใจเราก็
เนาะ support support น้องสาว
ขอบคุณมากก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาอุดหนุนเนาะแล้วก็เห็นกับความตั้งใจที่จะทำแบรนด์นี้มาจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นสาววอชีนะคะก็อย่าลืมนะคะสั่งซื้อวอชีกันได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะก็คือบีบออกมานิดเดียวเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะทุกคนแล้วก็ warm บนมือสัก สองถึงสาม วินาทีเท่านั้นน้องจะเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะก็แปะแปะแปะแล้วก็เกลี่ยได้เลย
อ่ะแล้ววันนี้มากินบายหม่ามาเป็นไงมั่งกับเมนูบะหมี่แล้วฉันกินหมดอยู่คนเดียว
เดี๋ยวกินต่อแน่นอน
ใช่เดี๋ยวจะสำลักหนูหนูกินไปด้วยพูดไปด้วยไม่ได้
คือต้องเล่าก่อนว่าปกติด้วยความที่ไซส์น้องสองคน ตัวมันแค่นี้
แล้วหมาม้าดูสิทุกคนอันนี้กินไปแล้วนะอันนี้กินไปแล้วเยอะนะหมาม้าแบบ
ชีเป็นคนชอบแบบทำให้จุกๆอยากให้กินเยอะๆอ่ะแล้วเป็นไงพอได้มาลองกินกับข้าวที่บ้านพี่แล้วจริงๆ
อืม ดีใจมาก
จากที่ปกติดูใน Story ไอ จี
มาอีกได้ไหมอ่ะ
ๆอืม
คือมากินเฉยๆก็ได้ไม่ต้องถ่ายรายการ
ไม่ได้ไม่ให้กินไม่ให้กิน
ไม่ได้ด้วย ถามเมื่อกี้รู้เลยนะ <laughs> มึงจะมาจริงเห
<laughs>
มาได้เรามาตอนเช้านะไม่ได้กินเช้าไงแล้วโย
รอ
cheer up ให้ฉันทำอะไรนะ
เปิดร้านเหรอเปิดเถอะขอร้องแต่ละเมนูคืออยากกินมาก
อืม จริง จริงมันคืออาหารเหลาที่แบบน่ากินมากที่สุด
เปิดแอปแอป
มันแอปแอป
สิบออเดอร์
ต่อวัน
ถุง อืมรอบนี้ขายแกงเขียวหวานจะถุงละเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
จะได้ไวรัลอีกแล้ว <laughs> ยังไงเดี๋ยวเรื่องโปรเจกต์เปิดรหัสยาวๆไม่รู้กลัวเข็ดไปละนะคะทุกค
เปิ ออยากให้ทุกคนที่ดูรายการเนี้ยได้กิน
Support
เอออย่างน้อยเนี่ยแฟนๆรายการหนูแล้วหนึ่งทั้งใน YouTube ใช่ไหมมี
อืมมันจะมีคนที่ support อยู่ หนูอีกหนึ่ง
story ตอนเช้าอีกอยากรู้ว่าวัน
อืม
อ่ะพี่ขายเวลาสิบถุงเฟรมละหนึ่งโยละหนึ่งเหลือแปดถุงอะ
นี้พี่นัทกินอะไร เออ อ่ะใครอยากซื้อก็แอป
ฮิวีไง
F มาเลย
<laughs> เพื่อนเพื่อนฮิวี
อีกอีกสี่หมดละถ้าใครชอบรายการเรื่องราวเช้านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วอยากเห็นแขกรับเชิญคนไหนนะคะมาอีกก็บอกได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนวอชิด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย เยโยคือกินหมดจริงจังแล้วปกติกินข้าวเหมือนแมวดม
ถ้าของอร่อยจะกินได้เยอะ
แต่ใช้เวลานาน
ใช่ กินไปเมาไปเพลิน ก็คือว่าดูพี่นัททุกเช้านะคะ ก็จะเรื่องราวเช้านี้เริ่มต้นที่แล้วแต่ละเมนูก็คือไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็
อ่า
แป๊บนึง
<laughs> พี่นะ
ฮะ
สั่งน้องให้เงียบหน่อยค่ะ
เอางี้เรื่องเราจะเป็นเมนูอะไรรู้ป่ะต้มอึ่ง ให้ไม่หยุดลองนะเตอแน่ถ่ายรายการอยู่
ต้ม
เดี๋ยวต้มอึ่งมาแน่